สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับพี่น้อง โอ้ จมครับจม น่าจะดิ้นเลยครับผม หน้าฝนอันตรายครับ ต้องอ่านเกมให้ขาดนะพี่น้อง เจริญศรีสมบัติครับ ตัวนี้น่าจะเป็น 36 ครับ ตัวใหม่ โอ้โห สวยสวยพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้ลุงน่าจะจอดประจำนะครับ แต่นี่ ดินหน้าฝนมันน่วมครับ ถึงแม้เราจะจอดประจำก็ช่างนะครับ นี่ครับ น่าจะดิ้นพอสมควร ผมมาถอดคอลากนะครับ คอลากหัก จรวด โหดเกินพี่น้อง นี่ครับ บ่ธรรมดา ถือว่าโหดนะครับ น่าจะจังหวะเนี้ย น่าจะลากเฉียงนะครับ เพราะว่าเนี่ยรอย อาจจะเป็นรอยลากหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ แต่ดูลักษณะเหมือนร้าวก่อนหรือเปล่าครับนี่ ตอนนี้คนขับไม่เห็น บ่ฮู้ไปไสพี่น้อง แกให้มาถอดให้นะครับ จะเอาไปเชื่อม มันจะอยู่บ่นี่ ถ้าหักแถวนี้เชื่อมน่าจะอยู่ครับ แต่ว่าตรงนี้พื้นที่เชื่อมมันน้อยเนาะ น่าจะดาม อยู่ไหม พี่น้องว่าอยู่ไหมครับ โหดจัด ถ้าเป็นผมเปลี่ยนเลยนะนี่ เพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อครับ ถ้าเชื่อมมันก็ต้องแบบดามแล้วก็ฝีมือแบบสุดๆ อะ อันนี้ผมมาถอดนี้ให้แกนะครับ แกว่าจะเอาไปทำ เราก็ใช้บล็อกลมยิงครับ เป็นเบอร์ 28 นะพี่น้อง แต่ผมใช้ปากตายเบอร์ 29 ครับ กับลูกบล็อกเบอร์ 30 แต่ตอนใส่น่าจะหาลูกบล็อกมาได้ให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเอา 30 ยิงนี่เหลี่ยมน่าจะเสีย โอ้ โหดโพดพี่น้อง นี่ครับ น่าจะเป็นพื้นที่แกดิ้น ขนาดผมเข้ามายังจมเลยครับนี่ ปิกอัพ แล้วเป็นดินถมใหม่นะครับ โหดจัดเลยลุงหมอน ทำไงจะขึ้นนี่ ถ้าเกิดว่า เราทำอันนี้เสร็จเนาะเอามาใส่ปุ๊บ แล้วเรามาลากหักอีกโอ้ ซวยเลยพี่น้อง สำหรับผมนะครับน่าจะแจ้งเถ้าแก่นะ เปลี่ยนใหม่เลย มันชัวร์กว่าครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ด้วยอันตราย ถ้าเกิดเราใช้ไปร้าวหักหลุดนี่โหสวยไปกันใหญ่เลยครับ นี่ครับตัวแม่360โอ้สีนี้สวยมาก เป็นแดงออกฉ่ำๆเลือดหมูนะครับ แต่ดูไปแล้วน่าจะดิ้นครับ แกน่าจะเข้ามานี่ ม้วนหัวมาม้วนม้วนม้วน แม่น่าอยู่ตรงนี้ครับน่าจะฟรีครับนี่พื้นที่ฟรี แล้วลากไม่ขึ้น แต่ดินค่อนข้างน่วมครับ ดู แกถอยมาต้นชนมะม่วง ถอยมาชนมีแต่น้ำเลยครับ ถือว่าหนักนะครับนี่ถ้าเป็นรถหนัก มันไม่ถึงกับจมครับแต่มันฟรีนะ ตัวแม่น่าจะฟรีครับ ทำไงจะขึ้น เก็บของครับ ไม่รู้แกจะทำยังไง ไม่เห็นเลยเดี๋ยวจะโทรถาม หักได้ไงพี่น้อง แต่ดูครับนี่มันงอนะมันงอก่อนดูดีๆครับมันงอ มันงอนะ โอ้ กระชากหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ครับ แต่ดูลักษณะเหมือนร้าวมาก่อนแต่รถนี้ยังใหม่นะครับนี่ ไม่น่าจะถึงปีครับ ดู ยางก็นี่น่าจะเป็นติดรถมาครับ ยางใหม่ รถนี้น่าจะยัง ไม่ถึง3 เดือนนะ ดูครับ ถือว่า กิ๊กมากครับทาเลต ทาเลต ตอนนี้ที่บ้านนี่มีคนอยู่นะครับอูสหกิจ โอ้เงาตาแตกพี่น้อง ตัวนี้36ครับ กองผ้าใบ ซื้อคือเทกองผ้าใบ วิ่งมาน่าจะพลึบแกน่าจะม้วนตัวเข้าบ้านนะครับ น่าจะจมเมื่อวานนะ งานนี้ต้อง ถ้าไม่รอให้แห้งก็ โอ้ รถไถไม่น่าจะขึ้นครับ น่าจะแม่ลาก น่าจะแมคโครดันตูดนะครับ <laughs> อาจจะถึงแมคโคร ถ้าเสียหายน้อยก็แมคโครแล้วครับ ขึ้นแน่นอน แต่เราก็ต้องลงทุน แม่นบ่ <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม บ๊ายบายครับ